เต่าหิวครับเต่าหิวมากไหมลูก หิวมากไหม น้องเต่า โอ้นั่งรอเป็นแถวเดี๋ยวแม่ยองเตรียมอาหารให้น้องแมวครับผม นี่น้องแมวเหมียวเรา <coughs> เต่ามาแล้วเต่ามาหาพ่อแล้วเต่าครับ ดูหน้าตาหน่อยดิลูก ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยดิดูหน้าหน่อยโอ้ ไปหาแม่ไปเร็ว รอเป็นแถวเลย เต่ามาอ้อนพ่อครับ อ้อนผิดคนแล้วคนให้กินคนโน้นอย่างคนนี้นะฮะ หิวแล้ว นี่เต่าหิวแล้วครับ เต่าหิวครับโน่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  ตาโอ้ติมดูติมทำ <laughs> เต่ามานี่มา ตาเราว่าไง หล่อจริงๆเลยตาเราเนี่ยหล่อมากเลย โน่พี่หนุ่มพี่ดำครับพี่ดำอยู่นี่ พี่ดำก็มารออยู่ครับผม นี่ติมเริ่มแล้วติมเริ่มแล้ว ติมบอกเริ่มก่อน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อาหารเปียก
อาหารเปียกที่ วันเลี้ยงที่แม่เกียงมอบให้หมดแล้ว
เดี๋ยวต้องทำอาหารเปียก เดี๋ยว
ผสมอาหารเม็ดครับ ที่นี่กินอย่างนี้ครับผม อาหารเปียกผสมอาหารเม็ดให้น้องแมวเหมียว ติมรอคอยติมรอคอย นั่งนำแถวเลยเต่าหิวแล้ว เต่าหิวครับเต่าหิวมากไหมลูก หิวมากไหม น้องเต่า โอ้มากเลยอ่ะเต่าบอกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิลูก ใจเย็น
ติม ติมบอกเร็วๆที่หิวแล้วนะ
เดี๋ยว
ติมจะกินแล้วเต่าก็ไม่ไหวแล้วเต่าถูพ่อเดียวแล้ว ใจเย็นติมใจเย็น 2 4 6ของพี่ดำปลาทู <laughs> สมปลาทู นะ หิวแล้ว เต่าหิว เต่าหิวครับเต่าหิว เต๋าหิวครับ นี่เต๋าก่อนเลย ติมกินแล้วติมกำลังกินครับผม นี่ดูเต่าน้อยเรา เต่าน้อยเราไว้เต่า <laughs> อร่อยเลยพ่ออร่อยเลย
ค่อยๆกิน ติดคอ
กินปั๊บปั๊บปั๊บเต๋าเก็บเกลี้ยงนะครับผมไม่เหลือซากเลยอะเต๋าเก็บอ่ะนะตังไว้ ตังก็หิวครับตังหิวครับ ตังคอยอยู่โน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 ่น้องน้อยมาแล้ว อุ้ยอะไรเนี่ย
หนมไงเอ้ากินกันบนนี้นะ
นี่ ตังก็กินแล้วครับ อร่อยไหมตัง พี่ต้าพี่น้อย ไหนของพี่อ้วน พี่อ้วนนี่ต้องประเคน พี่อ้วน พี่อ้วนต้องประเคนพี่ดำนั่งรอแล้วรอหน้าห้องน้ำเลยพี่ดำ อ้วน อ้วน อ้วนไอ้อ้วนครับ พี่อ้วนเรา พี่ดำ ดำหิวอะ ฮะ ดำรอแป๊บหนึ่ง <laughs> ดำบอกรอได้ครับผม นี่ ติมกินหมดแล้วลูก ติมกินให้หมดลูกนี่เหลืออีกตั้งเยอะเนี่ย กินให้หมดเลย มีแซมมีแซมติมมีแซม ติมมีแซมครับจะไปกินไหนอะติม แหม ของพี่ดำ เต๋ากินเสร็จแล้วด้วย เต๋าเหลือคลักขันลุยนี่กินให้หมด เอาให้พี่ดำ จึ๊กไปพี่ดำไปกินปลาทูกับอาหารลูกไปเข้าไป เข้าไปแล้วต้องปิดครับไม่ได้เดี๋ยวโดนแย่ง <laughs> พอใครแย่งปุ๊บนี้พี่ดำจะไม่กินแล้วครับผม อร่อยหมดเลยอร่อยไหมเต๋า เต๋าอร่อยมากเลยพ่อ <laughs> ขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ นี่ลาไปก่อนนะครับผมน้องๆกำลังกินอาหารเลย สวัสดีครับ